ค่ะ
บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างคะ
อ๋อที่ได้เป็นสักขีพยานก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่แอฟได้มีส่วนร่วมในบรรยากาศตรงนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกของแอฟกับปีใหม่เหมือนกันค่ะในการที่แบบร่วมเซอร์ไพรส์ตอนที่เขาแบบโพสต์ขอแต่งงาน
เราได้ช่วยวางแผนหรือช่วยคิดช่วยอะไรกับเจ้าบ่าวบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะน้องนุ่นเป็นคน วางแผนค่ะคือเขาแบบเตรียมแบบว่าแผนอย่างละเอียดเลยมีแบบว่า มี brief มาเลยแล้วค่ะค่ะเราก็มีหน้าที่ ค่ะ
เราเหลิกหลักบ้างไหมเราเหลิกหลักบ้างไหมเราแบบมีพิรุธอะไรบ้างไหมที่แบบอุ้ยโป๊ะบ้างไหม
ตามบทนั้น อ๋อรุ่นนี้ไม่แล้วค่ะ แต่ว่าแบบตื่นเต้นเลยมาตื่นเต้นลูกสาวกลัวลูกสาวหลุด เพราะลูกสาวเป็นแนวแบบถ้าเขาตื่นเต้นอะไรเขาลุ้นอะไรเขาจะพูดเยอะเป็นพิเศษแล้วก็บอกปีห้ามพูดเยอะนะเพราะพูดเยอะแล้วมันจับได้แน่นอนว่าวันนี้ต้องมีอะไรแปลกๆ
แล้วกับนนกุลล่ะคะเรายังไงบ้างเราเตรียมกันยังไงบ้างสองคน
ก็แอฟก็ตื่นเต้นกับทั้งปีใหม่ทั้งนนท์นะคะว่า อย่าหลุดนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าสองคนนี้เขาจะโป๊ะ ง่ายใช่ไหมเราก็เลยเป็นกังวลกับสอง
ก็นิดนึงเพราะว่าปกตินนท์เนี่ยจะเป็นคนแบบไม่ยอมถ่ายรูป ไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นเขาก็ดูขยันเป็นพิเศษในการหามุมถ่ายรูปแอฟบอกอันนี้มันดูผิดปกติละ
แล้วเขาว่าไงบ้างพอเราจับไตเขาได้
ก็เขาก็บอกว่าแล้วทำไงเขาก็ต้องตั้งใจอ่ะคือเขาก็อยากให้ได้แบบ
เขานิ่งขึ้นไหม
มุมที่ดีได้สิ่งที่ดีที่สุดนะ moment นั้นอะไรเงี้ย
แล้วทีนี้ไงทีเนี้ยเขาก็แบบเอ้ยคู่เราแล้วยังไงเขาก็อินเขาก็ฟินด้วยเขาก็แบบเอ้ยแล้ว moment ของคู่เราล่ะคะ พอเราเคยแบบอยู่ใน moment แบบนั้นมันมีแบบนึกบ้างไหมว่าแบบอุ้ย ของเราจะทำยังไงนะ
อ๋อไม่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 ค่ะไม่ค่ะก็อ๋อลูกน้ำเป็นพี่สาวก็พี่สาวก็ต้องไปก่อน
เปิดทางอีกแล้วนะคะแม่เพราะพี่สาวเขาไปแล้ว
ค่ะ
ลำดับมันก็ชัดเจนแล้ว
เขายังไม่ได้จัดงานเลยค่ะ
เพราะว่าเรารู้ไหมว่าแบบมีกองเชียร์กับคู่เรามีเอฟเฟกต์ตามมาก็แบบเอาละ เอาละคู่เราเอาละ
ลำดับต่อไปเชิญค่ะ
เชิญค่ะ บัตรคิวค่ะ
ค่ะ โอ้แบบเขาจะแต่งตั้งปีหน้า
ถ้าสมมุติเจอแบบเซอร์ไพรส์แบบนี้คิดว่าจับได้ไหมคะ
รุ่นนี้น่าจะเซอร์ไพรส์ยากค่ะ เซอร์ไพรส์กว่าคือไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่
อันนี้คือแสดงว่าถ้าเกิดนนกุลมีเซอร์ไพรส์จริงๆแอฟมั่นใจว่าแอฟ ดูออกใช่ไหม
อุ้ยอย่าเพิ่งข้ามขั้นไปไกลนะ ตอนนี้ก็ happy กันแบบนี้ก่อนค่ะ
แสดงว่ากองเชียร์ที่เชียร์ก็จะเย็นๆกันแอฟกำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหมคะ
เอาเชียร์แบบว่าปีต่อปีไปก่อน
ก็รอลุ้นกันไป
ค่ะค่ะตอนนี้ happy ในแบบทุกวันชีวิตประจำวันก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่คลิปนี้ก็หวานมากเหมือนกันนะแม่แบบความหวานความนั่ง
ความมุ้งมิ้งความอะไรแบบ
อันนี้เหมือนเป็นแอฟว่ามันเป็นความสุขความอบอุ่นแบบแนวครอบครัวค่ะ ก็รู้สึกแบบ happy ทุกวันที่เห็นปีใหม่เขาหัวเราะทุกวันอะไรเงี้ยคือมันเป็นคนละ feel กับเวลาไปกับแม่สองคนนะมันก็นึกออกไหมคะมันก็ ไม่ได้มีเพื่อนเล่นเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุณแม่กำลังพูดความในใจอยู่ใช่ไหมคะ
ปีไปกับแม่ปีจะไม่จอยเหรอ
มันก็ joy แต่มันคนละแบบอันนี้เขาเหมือนแบบมีให้เลือกแบบมีทั้ง
เพื่อน
เพื่อนมีพี่สาวพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีทุก feel
อย่างนี้ต้องไปด้วยกันบ่อยๆใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นพี่แอฟบอกว่าอยากไปอีก
เวลา
ใช่ค่ะ
อันนี้กำลังจะบอกนนกุลใช่ไหมอันนี้เรากำลังจะส่งสารถึงนนกุลถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลิศเลิศ
ต้องมีทริปหน้าแน่นอนทริปหน้าเตรียมตัวนะแม่
นะคะ
นะคะ
จริงๆเราอยากแบบไปบ่อยแค่ไหนอะเวลาออกทริปแบบนี้เรามีในใจไหมว่าเอออยากไป ความถี่อะไรแบบนี้
ถี่ได้เท่าที่ถี่ได้
เอาตัวแอป
เอาเลยค่ะ
เพราะว่าแล้วพอจะทราบไหม moment เราเวลาอยู่ด้วยกันสองคนมันทำให้หลายๆคนเขาเขินไปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
มี
เออเขาแบบเขินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเกิดล้ำหน้าแม่
ไม่ได้มีอะไรนะ
เออ
ไม่ได้มีอะไรส่วนใหญ่ก็อยู่กันหมดหมายถึงว่าไปไหนก็ไปด้วยกันหมดเลยค่ะ
แต่จะมีบางมุมที่ไปสองคนเนี่ยค่ะแม่เขาก็แอบถ่าย
เออ ไอคนดูอย่างเราก็เขินอะไร
ไม่ได้ไปไหนสองคน
ก็เลยดูพี่ก็
แต่จริงๆก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นหมดอะค่ะ
หรือว่ายังไงก็คือในโลกก็คือมีแค่เราสองคนต่อให้อยู่กันหลายคนแบบนั้นหรือเปล่าแอฟ
แบบนั้นแม่
จะเอาให้ได้ไง
อ๋อ โอเค พูดเองตอบเอง ได้ก็ได้ก็ตามนั้นก็ได้ค่ะ
จะเอาให้ได้ไงจะเอาให้ได้ไง
โอเคไหม
เอาไปอันนี้ happy เนาะความรักอย่างตัว
happy ค่ะ happy
เรียบร้อยค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ